สวัสดีจ้าซ่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นหมกไก่ใส่ปีกล้วยจ้ามื้อนี้ ปีจักปีนี่แม่
สองปีจ้า
รอนานสองปีอีหลีจ้าบ่แม่นเด้อจ้า
<laughs>
<laughs> ปีอยู่ข้างบ้านละจ้า
อันนี้สำคัญตำให้ละเอียดคักๆมีหยังแหน่เนย
เพิ่งเอามา ก็นี้เป็นตะไคร้พริกข้าวเบียร์เฮาล่ะจ้าหอมแดงกระเทียมนะแม่เนาะ
แม่น เบิ่งสีงาม
เอามาซอยกับมาตำใส่กันจ้าพริกแกงเฮา
ตำให้แหลกๆเลยจ้าจั่งบ่แหยะ
จ้าโอ้ หอมแท้แม่หอมตะไคร้เนาะ
แม่น
นี่ปีเฮาก็มาล้างจ้าสับล้างใส่น้ำมะนาวใส่เกลือเรียบร้อยจ้านี่
กระเทียม
ผักกะทิผักอีตู้ผักหอมบัวล่ะจ้า ไก่เฮาก็สับมาเรียบร้อยแล้ว เป็นหมกไก่เนาะแม่เนาะมื้อนี้เฮาแซ่บๆนำกันจ้านี่ มื้อนี้เพิ่นเพิ่นก็ไข้ขึ้นจักหน่อยจ้ามื้อนี้ พอได้ย่างแล้วแหน่บ่มี
แม่หัดย่างเก็บเบิดมือมื้อนี้
อืม
<laughs> ย่างได้เทื่อละอันสองสามโลก็มานั่ง
จ้าก็สิมาเฮ็ดคลิปนำกันได้แล้วเนาะแม่เฮ็ดเนาะ
จ้า
บ่ให้หายคิดถึงโดนดอกจ้าอาทิตย์สองอาทิตย์
เกือบเดือนเลยจ้าว่าแม่บ้านสิย่างบ่ได้มันปวดสุดๆเลย
นะ ได้คำแนะนำมาจ้าว่าบ่ให้บีบบ่ให้นวดบ่มีดแม่ให้อั่นหยังก็ว่า
แม่น กินยาทายา
กินยาทายาพักเนาะแม่เฮ็ด
แฮ่งทาแฮ่งดิ้นจ้าเอ็นอิหยัง
อืม ต่อไปเราสิมาปรุงว่าแม่แม่มาคนเนาะ
จ้า
ส่วนผสมก็มาหมกกันเลยพุ่นน่ะใบตองก็พร้อมแล้วใบตองก็งามๆใบตองเฮ็ดส้มมาแล้วจ้าแล้วจ้านี่เตรียมมา มาจากอัน
มื้ออื่นคือสิเฮ็ดส้มได้จ้า
แม่นอันนี้เอามาจากข้างบ้านจ้า เก็บแล้วก็มาห่อเอามาห่อข้างบ้านใบตอง เอาทั้งปีเอาทั้ง
อื้อเทิงใบตอง
ใบเอาทั้งกล้วยจ้านี่ นี่ตัดมาแล้ว
คนละต้นเด้อจ้าปีคนละอันกับกล้วย
อืมประมาณมีสองปีเนาะ อุ้ย ไงเป็นสะอ่อนใช่ไหมเย็ด
แม่น
โอ้ยโบมสุกไปกินสุกจะเอาแดดมาแล้วบัดนี้ ต่อไปก็เอาไก่เฮาเอาพริกแกงเฮาล่ะจ้า มาใส่กันเลย ไม่ยินดีคือน้องเนยก็ดีใจจ้าน้องเนย
มื้อ เบิ่งสมาชิกเราดูบ่เห็นเบิ่งน้องฟางดูบ่เห็นจากบ่บ่เห็นเขากล้องโดน้แม่นแน่น้อ
นี่ โอ น้องฟางเป็นไงฟาง
เบิ่งกล้องดู
รู้สึกคืองามให้มื้อนี้
หวัดดีจ้า
ยังมาขึ้นหนาวจ้ายังมาแลงแล้วเลยอาบน้ำสวยๆงามให้
อืมจ้าแนวใส่เพิ่น
อืม พริกแกงที่มีแม่
แม่น
ต่อไปก็สิมา ใส่
บ่พอปรุงเด้แม่ใส่ปีก่อน
โอ้ จ้าใส่ก้อนกับปรุงก้อนกันเนาะแม่เนาะยังสิได้เข้า
ปีนี่ใส่หยังแหน่ลูกมันจั่งขาวนี่
ปีนี่ก็สิว่าใส่เกลือใส่น้ำบักนาวล่ะจ้า
จ้า สิบ่ได้ล้างเด้อจ้าใส่เกลือช้อนชาเดียวมันบ่เค็มจ้าพอดีนัวๆ
ขาวจุนพูนอยู่พุ่นน่ะ จ้า หลังจากนั้นเฮ็ดคลิปผู้เดียวแบบเหงาแล้วเหงาหงอยเนาะแม่เนาะนั่งกินผู้เดียวเหงาหงอยโดน
แม่น
นี่สิมีหมู่กินจ้ามื้อนี้ ดีใจดีใจบ่มีเฮ็ด
แม่น
อืม
โอ้ยยังคนน้อยโพดบ่ลูกสิบ่ได้เปลี่ยนบ่เนาะ
โอ้เดี๋ยวคนเฮาบัดนี้แม่เดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจ้า
<laughs> เออย้านเปลี่ยนอันนี้อยู่
เปลี่ยนหม้อจ้าบัดทีนี้เฮา เมื่อกี้หม้อคนเฮาน้อยโพด
ป๊าดขาวจั๊วะเลย
มันหลายแล้วแม่เนาะปีสองปีจ้า
อุ้ย
ไก่โค้งหนึ่งเลยมื้อนี้
ไก่โค้งหนึ่งจาน
จ้า ในเบิ่งมีมันน้องเนยก็ทรมานแทนเนาะแม่เนาะแต่มื้อนั้นน้องเนยอั่นเล็บขบแม่อีแม่ย่างยากเด้อแม่เนาะ
แม่น
ยังทรมานจากลุกจากยากเนาะแม่บางทีมันก็ร้อนเนาะแม่เฮ็ดลงขึ้นลงยากย่างยากจ้ากว่าอีมีสิแบบจักอาทิตย์กว่าแม่
แม่น โอ้ยสองอาทิตย์กว่าๆเลยบ่จ้า
อืม
จนแม่ลืมไปเลย
โอ้ยเบิดคืนใจแม่
ทรมานสุดๆ
แต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นก็เฮ็ดคลิปกันต่อเลยจ้าบัดทีนี้
มื้ออื่นคือสิคั้นส้มมื้อฮื้อคือสิไปขายส้มได้จ้าโอ้
จ้าถือว่าดีขึ้นหลายจ้าน้องเนยก็ดีใจเพราะมันสิบ่หายใจแม่ว่า
โอ้ว่าติ โอ้ยแม่บ้านสิย่างบ่ได้จ้า
มันปวดแฮงเนาะไคดอกจ้าแม่เพิ่นบ่ได้ล้มเนาะ
นั่งก็บ่ได้เนาะแม่น แม่น
แค่เส้นพลิกกันล้มนี่บ่แน่จ้า ต่อไปก็ใส่เกลือ
ใส่อีกจักหน่อยนะลูก
ช้อนชาบ่แม่
เพราะว่ามันใส่ในปีไปแน่แล้ว
ใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่ผงชูรสละจ้าใส่ผักอีตูโอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันสิซ้ำเกิน
ยังล่ะ
<laughs> ให้คนจักหน่อยมันหลายโพดแม่น
คนก่อนเนาะซะเนาะ ว่ามันสิใส่ทีเดียวก็คนสิกันสิหอมซั่นดอก
บ่ให้คนอันจักบาทก่อนลูก
ผักสิบ่งามนะแม่เนาะ สิเหี่ยวดำเลย
<laughs> แล้วแม่มันสิบ่เข้ากันโพดเดี๋ยว
อืม มาคนกันก่อนจ้ะบัดนี้
แม่ว่าสิตำบักหุ่งสู่กินมื้อนี้มันยามมื้อแลงจ้ะแม่ไคนี่มื้ออื่นสิมีการตำอยู่จ้ะต่อไป
อืมเมนูแซ่บๆเนาะแม่ขาดบ่ได้จ้ะเมนูตำ
แม่น คิดอยากเห็นปีมันสุดยาวแล้วแม่จ้า
อืมมื้อวานก็ตำไปเลยแม่อีแม่เมื่อวานตำบักม่วง
<laughs>
คนๆๆจ้า
อืม
ขยำไปขยำมาขยำซ้ายขยำขวาจนมันเข้ากันพู้นล่ะจ้า
โอ้ยแม่ <laughs> อืมใส่ได้แล้วจ้ะ
ต่อไปก็สิใส่ผักอีตู่ผักหอมรวมใส่ลงไปเลย
ปีเราสิบ่ตกสีเด้อจ้ะมันสิขาวคือเก่าหมกสุก
อืม รอเบิ่งจ้าปีนสิแข็งจ้าหยวกนี่สิเป็นน้ำ
แม่น
อาจจะได้แบบพอดีพอดีก็ใส่ทั้งหยวกใส่ทั้งปีจ้า
<laughs> ใส่แต่ปีใส่แต่ปีน่ะสุดยอดแล้วลูก
จ้ามันสิแข็งเนาะแม่เนาะคันแบบสิมีน้ำแหน่จักหน่อยเห็นไหม
แม่น แม่น
เราก็ใส่หยวก ว่าเนยมักเนยก็มักปีละจ้าเนย
แข็งดีเนาะ
จ้าอิ่มท้องอยู่ท้องโดนอันนี้มันแบบได้ซดบางเที่ยแม่หยวกน้ำหลาย
<laughs> เป็นน้ำติ
จ้า ได้มั้งแม่มีดเนาะได้แล้ว
ป๊าดหอมแท้หอมผักพร้อมแม่สิซิมเด้นิดนึง
หอมอีหลีเอาชิมยังไงอ๋อ
ซิมแตะๆ
แซ่บไปเนาะ
อืม นัวคักเห็นไหม
นัวเนาะแม่เราใส่น้ำปลาแดกเข้าไป
แม่น
มื้อนี้ใส่เป็นน้ำปลาแดกขวดไปก่อนที่แม่เฮ็ดเบิดขวดยังต้มจ้าดีขึ้นก็ต้ม
จ้ะ
มันใหญ่หลายแม่
แม่สิหมกให้เบิ่งเลยเด้อจ้าบัดนี้
แม่นบ่ จ้ ต่อไปก็มาหมกกันเลย จ้าต่อไปก็สิมาหมกกันเลย
โอ้โหมีไงหดลูก
ว่าหลังในคือภาพนะแม่ขึ้นฮอดจ้าบ่ได้เฮ็ดโดนจ้าเฮ็ดจั่งซี้ วางในกระทายกินแน่เฮ็ดเอาแน่แบบมากินเนาะแม่เนาะ เป็นครัวน้องเนยอีหลีจ้าคลิป <laughs> ที่ผ่านมา ซ้ำเดือนหนึ่งเนาะ
โอ้ยแม่ก็บ่ได้นับรู้แต่ว่าดนจ้า
เนยอยากเฮ็ดจั่งซี้จะคิดภาพจะไม่เฮ็ดนำกันเนาะจ้าเนาะ เนยทายแม่เฮ็ดเนยก็ซอยล่ะจ้าซอยเตรียมเครื่อง
หมกง่ายๆจ้ะเฮ็ดง่ายๆเจาะๆแม่น
อู้แล้วตอนนี้มีแม่ คาดกลางปั๊บจั่งซี้บ่มีด
แม่น
อืมคือได้คาดกลางนั้นยังบ่หลุดยัง
แม่น
อันนั้นง่ายเนาะ
ตองมันสั่นเด้ลูก
คาดง่าย
ฮะแซ่บนำปีนี่ล่ะ
อืม ได้จักหมกน้อมื้อนี้ หมกง่ายๆจ้าให้เบิ่งเลย
หมกหนึ่งบ่อิ่มก็สองหมกจ้า
จ้า อันนี้ก็หมกหนึ่งอิ่มพอดีจ้าหมกใหญ่จั่งซี้
น่าให้มันจับคัดได้ล่ะลูก
จ้า
เฮ็ดง่ายๆ
ต่อไปนี่ก็สิใส่หวดเป็นหนึ่งแล้วแม่เนาะ
แม่น
ก็สิตัดไปตอนกินได้เด้อจ้าบัดนี้นี่ นับหมกก่อนเฮ็ดแล้วเนาะแม่เนาะจั่งสิเอาไปนึ่งเนาะ
จ้า
จ้าโอ้ได้ตัดตบแต่งอยู่ตอนนี้แม่เฮ็ดคืองามแท้
<laughs>
แม่ค้าเด้แม่เฮ็ดนี่แม่ค้ามืออาชีพเลยงามงาม หมกงามเนาะ
จ้ะ
จ้าเราไปกันรอบเฮ็ดแล้วจ้าก็สินับหมกแล้วก็เป็นหนึ่งกันเลย
อ้าวใบตองใบนี้คือน้อยแท้ลูก
เฮ็ดหมกน้อยลงอันนี้ยังใส่สองหมกก็นี่แม่เฮ็ดแม่หมกน้อย
ลืมเบิ่ง ลืมเบิ่งใบตอง
จ้า
ได้คือเก่า
โอ้ ได้คือเก่าจ้าอัดแน่น
ตามน้อยมันล่ะจ้ะ
เป็นไส้กรอกแล้วบัดทีนี้ไปเฮ็ดอัดแน่นๆ
มันมีเทคนิคนี่เด้
ยังตัดตกแต่งติแม่
แม่น ต้องตัดซะก่อนจั่งหนีบ
โอ้ ตัดจึ๊บ
แม่ลืม
จึ๊บ ขัดปั๊บจ้าเราไปก็สิไปนับหมกตอนท้ายได้ไหมเนาะ
ฉันอยากมุนอยู่มันตองตองกรอบ
ขนาดงามๆงามเลยจ้านี่
เอาอันใหม่อันใหม่ตองมันแตก
ห่อข้างนอกมันแตกเนาะโอ้นี่เดจ้ามันแตก
มันกรอบแฮง แม่น ตองสดคัก
อันนี้ได้แล้วอันนี้ตกแต่งแม่ยึด
อืมโอ้ย
เนาะ
ลืมตัดก่อนว่าเป็นหยัง
ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยจ้ารอนำหมกตอนท้ายได้ไหมเนาะ
จ้า
ก็ไปกินกันเลยจ้า นี่เจ้านี่ก็สิ มานับหมกกันเลยเพราะว่าหมกเรียบร้อยแล้วได้จักหมกแล้วบัดนี้นี่นับเองเลยจ้า สองสี่หก แปดสิบ สิบสองสิบสามอู้สิบสามหมกว่ามื้อนี้ เออหลายดีแท้
เจาะ
อืม
แต่วันแน่นๆด้วยเหรอนะลูก
จ้าว่าสิไปหมกไปหนึ่งกันเนาะแม่เนาะไปใส่หวดหนึ่งกันเลยจ้า
จ้า ใส่หวดหนึ่งด้วยจ้า
ก็มากินกันเลยเนาะจ้าเนาะ
จ้า
ไปกินกันเลยจ้าบัดทีนี้ รอชมตอนสุกจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้ามื้อนี้ครบจ้ามื้อนี้สามสาวสามคนพอดีจ้ามื้อนี้
ไปจักหน่อยล่ะจ้า พาลูกหาเงินได้แล้วบัดนี้เอาลูก ฟังกินเบิดกันเลยแม่ไข่สามหมกเลยหมกกระจอก
โอ้นี่ในคือพ่อมาด้วยจ้านี่จะกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่จ้าบางเที่ยมันก็มันก็ลุกยากก็แม่เนาะลุกนั่งยากเนาะมื้อนี้ไข้ขึ้นจ้า
แม่ ความปวดลดลงเหลือสามสิบจ้าจากที่เจ็บร้อยๆ
ไข้ก็เฮ็ดปั๊บเลย พุ่นน่ะข้าวเฮาข้าวร้อนๆพุ่นน่ะหมกจักหมกก็แม่มื้อนี้สิบสามหมกเอามาละสี่หมกเฮา
แม่น เหลือเก้าหมก
เหลือเก้า
บ่น้อยปานใดเดะเนาะลูก
จ้าบ่น้อย
<laughs> กินแขนเลย
หมกละสิบบาทเนาะเขาเจ้าขายเนาะมาเฮ็ดส่ำนี้
แม่นแม่น
มาชิมกันเลยจ้าร้อนๆ
แออัดจักหน่อยเด้อจ้าเต็มสาม
อืมอืม
ทั้งเย็นทั้งแขนนี่จ้ะเราบอกเลยว่าแซ่บคัก
นัว หอมอืมแซ่บเด้อมากินแบบ
แซ่บคัก
บ่เผ็ดจ้านัวพอดีบ่เค็มนัวหอมแล้วก็มันเป็นอย่างแคนนะมันมีแม่แคนปีเนาะอืมครับแซ่บฟัง
อือฮึฮ้อนคัก
มันฮ้อนจ้ะแซ่บไปกินฮ้อนเย็นแน่บ่ค่อยแซ่บแล้วจะกินข้าวข้าวฮ้อนอืม
กินยามร้อนฟ้อนยามเมาบ่ลูก
จ้า
เย็นมันก็แข็งขึ้นเด้นี่ลูกแซ่บคือเก่า
มากินกันในก็หายคิดถึงแล้วจ้ะมื้อนี้สามสาวอืมหมกใจกินแรงจ้ะหมกใจใส่ปี
อืม
ฟังเรียนเขาว่าไหนฟัง
เฮ้ย
อืมโชว์เลยฟังมันฮ้อน
คุยแล้วลูกยังอีกเยอะอืมปีมันนัวอยู่แล้วเนาะ
จ้า
จะลวกกินยังแซ่บเนาะจ้ะ
ผักหอม <coughs> กับผักอีตูเจ้าแบบมันสุกแล้วมันก็หอมเนาะแม่เนาะมันหวนขึ้นดับข้าวไก่ดีจ้ะเนี่ยว่าแต่ปียังขาวอยู่จ้ะนี่
อืม
ปีบ่แลแล้วจ้ะอืม
แซ่บบ่ลูก
บางที่อันนี้ไปซื้อหมกปีมาจ้ะเปิดคือยังดำเนาะแม่เนาะดำปีจ้ะสงสัยเขาไม่ได้แซนหน้ามันไหม
เกลือติ
อืม
แม่เคยว่าอยู่เดะมันสดบ่ต้องแช่แหล่คือเก่าเด้อจ้ะต้องได้แช่
อืมเป็นไงบ้างเก็บร้านเขาจับๆรู้จันนี่บุฟเฟ่ต์ <laughs> ยังอยู่อีกหลายนึง
อื
กินจนอิ่มเลยจ้ะมื้อนี้ช้ำบมๆใหญ่ๆ
ม อืมหมดได้ลูกเบิดมีอีกอืมอืม
อืม
เย็นเลย
ไม่ได้หยอบเลยรุ่นนี้ หายแฮง
อืม
โอ้ ฮ้อน ค่อยๆกินเด้อฟัง
ว้าว เดี๋ยวมันเบิดก่อน มันสิเย็น
อืม
ไปออกเลย
กินเก่งยังเนยแล้วแม่เนาะ
แซ่บอีหลีล่ะ
อืม มาชิมน้ำไทยเอามาเฮ็ดแม่ มันค่ำละจ้ามื้อนี้ก็สิสุกแล้วแม่เนาะ เฮ็ดกับสี่โมงแลงจ้ะก็สิหนึ่งสุก จะเลยค่ำมืดเลยมื้อนี้
ห้าโมงกว่าๆจิ
จ้า เอาล่ะใหญ่ๆเลย เสียงสิเบิดก่อนจ้า อืม อืม
อืม น้องมาถึงนะพี่เออ มันบังลูก อืมเขาน้องเบิดเหรอ
อืมเอาไปเลยวะ
โอ้ยังหวานฟังนะพี่
โอ้
ยัง
ยังอยู่วะ
อืมอืม เยอะเลย อยากใส่เอี่ยอยู่ซื่อฮะ
แต่ว่าติ๊บเพิ่นคือเบิดได้เนาะมันจบพอบ่พอ
ปีแล้ว
จ้าสำหรับคลิปนี้อืม
เอาใส่ผ้าไว้จานจังบ่ บ่อ่อนๆเอ้ยจังบ่แห้ง
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สมควรแล้วจ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดเด้งเป็นกันจากทางช่องกวางเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจก็แชร์ก็ละจ้าคลิปหน้าจ้าบ่ใจบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ดีใจจ้ามื้อนี้ครบสามเลยเจอกันคลิปหน้าจ้า